สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTA Gamer นะฮะ มาห่างหายไปนานนะครับผม มาในคลิปนี้นะฮะ เราก็อยู่ในเกม PES Mobile นะฮะ ใช่ไหมวะ ใช่ไหมผมสับสนระหว่าง PES กับ FIFA Mobile นะ อยู่ใน PES นะฮะ PES นี่แหละ เอา วันนี้เราก็จะมาเปิดแพ็คเหมือนเดิมนะฮะ IconicMoment นะ Real Madrid นะฮะเฮ้ย ไม่ใช่ดิ แอตเลติโกมาดริดนะฮะ โอ้โห ถึงกับจำไม่ได้นะฮะท่านผู้ชม ไม่ได้เปิดมานาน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 มากเลยนะ แพ็ค ก็มีประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะเข้ามาให้ดูนะ มีใครบ้าง เฮ้ย ไม่ดิ ไม่ใช่ตรงนี้ มา ผมไม่ได้ จริงๆผมก็เล่นนะท่านผู้ชม แต่ผมไม่ได้อัดคลิปนะ แต่ผมก็ไม่ได้เปิดแพ็คนะฮะ จนเนี่ย <laughs> แต้ม ทองของผมมีอยู่ 1,800 นะฮะ เดี๋ยวผมจะมาเปิดวันนี้ ผมไม่มีสักตัวเลยนะ แอตมาดริดนะ ผมจะมาเปิดในคลิปนี้นะฮะ 1,800 น่าจะเปิดไม่หมดหรอก น่าจะได้ก่อน นี่ <laughs> ยังไงก็เปิดไม่หมดท่านผู้ชม เพราะผมจะเปิดไม่หมดนะ <laughs> มาดูกันนะว่าผมจะได้ไหมนะเนี่ย 2 ตัวเนี่ย มี ฟอร์ลัน แอด แล้วก็มี เฟอร์นันโด ตอเรส 2 ตัวนี้ผมยังไม่มีเลยนะ มีฟอร์ลันของแมนยูมีแล้ว แล้วก็ตอเรสของลิเวอร์พูลมีแล้วนะฮะ แต่ของแอดยังไม่มีนะฮะ มา เดี๋ยวผมจะมาเปิดกันวันนี้นะ มา ครั้งแรกเปิดฟรีก่อนท่านผู้ชม Let's go ฮะ ไปครับ ของฟรีก็มีดีเหมือนกันนะเนี่ย นึกว่าจะมาเลยฮะ ข้ามไปเลยฮะ โอ้โห ลุยโซเลสนะฮะ คลิปนี้เราจะไปแบบ ไม่มีสูตรสักหน่อยนะฮะ จะเปิดเลยนะฮะ ว่าไม่มีสูตรก็ อย่า อู้หู เมื่อกี้ผมเปิดเกือบได้นะท่านผู้ชม นี่ เมื่อกี้ได้โซเลสนะ เกือบได้ตอเลสนะ มา เปิดเลย ทองเยอะนะ ทองฟรีนะฮะ เตะเก็บไปเรื่อยๆ หลังๆไม่ค่อยเตะนะฮะ เนื่องจากอะไรรู้ไหมท่านผู้ชม จับคู่โคตรยากอะ่ะ บอกเลย โอ้โห ไม่มาฮะ จับคู่โคตรโคตรโคตรยากอะ โฟฟาน่านะฮะ เลเตอร์นะฮะ ผมนี่ โอ้โห โคตรเซ็งเลยอะ ใครเป็นเหมือนผมบ้างท่านผู้ชม คอมเมนต์กันได้นะ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ จับคู่ยากจริงๆท่านผู้ชม เดี๋ยวขอไปเปิดสเกลก่อน คลิปนี้อาจจะ พูดเยอะนิดนึงนะฮะ เนื่องจากเก็บกดนะฮะ อัดอั้นมานาน <laughs> มา ไม่ค่อยได้อัดคลิปนะจังหวะนี้ ผมก็จะเล่นอยู่ประมาณ2เกมเนี่ยท่านผู้ชม ฟีฟ่าโมบายแล้วก็ PES นะฮะ มาเปิดสเกลทิ้งก่อนนะฮะ สัก 2-3 ใบไป ถ้าใครเข้ามารับชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปเลยนะฮะ มา เดี๋ยวเราไปลุยกันฮะ ไหนล่ะ นี่อ่ะ โอ้ จริงๆผมจะเตะ ผมเตะบ่อยนะท่านผู้ชม แต่ว่ามันจับคู่ยากผมเลยแบบ ไม่มีอารมณ์เตะละ แบบโอ้โห กว่าจะได้เตะแมตช์หนึ่งเนี่ยแบบ ยังต่ำอ่ะ 10-15 นาทีอ่ะ เกินไปนะ โคนามิผมว่านะ บางครั้งนะ โอ้โห จับคู่โคตรยากอะ ไปครับ โอ้โห ซัวเรสอีกแล้ว ซัวเรสอีกแล้ว ท่านผู้ชม ใครก็ได้นะฮะ สองคนนี้ ฟอรัน ตอเรส โอบลัก ไม่เอานะฮะ โอบลัก สูตรมั่วฮะ ท่านผู้ชมมา รัวๆฮะ ได้ซัวเรสใช่ไหมเมื่อกี้ ดูซัวเรสไปเลยฮะ คลิปนี้ก็จะไปแบบ รีบๆนิดนึงนะฮะ ไปครับ จังหวะนี้ ใครก็ไม่รู้นะฮะ หมดไปแล้ว 300 ทองครับ เปิดเลยไหมท่านผู้ชม ไปเลยดิ รออะไร จัดไปดิ ดูทรงแล้วน่าจะ ออกยากนะฮะ แบบนี้ <laughs> โอ้โห อะไรครับเนี่ย ออกยากอยู่ เลื่อนทำไมวะ ไปครับ โอ้โห ซาวิดนะฮะ รอให้เกมเปลี่ยนภาคนะฮะท่านผู้ชม ไม่เปลี่ยนสักทีนะฮะ โคนามิ อยากเห็นอะไรที่มันแบบน่าจะตื่นตาตื่นใจกว่านี้นะฮะ แบบ ไอเราจับคู่เตะแมตช์เดย์ก็ว่านานแล้วนะท่านผู้ชมนะ ไอ <laughs> รอภาคใหม่นี่นานกว่าใช่ไหม โอ้โห โคนามินะฮะ มีอะไรที่ต้องให้ลุ้นมากกว่านี้ไหม มากกว่าโคนามิไหม ไปครับ มาดิ ไม่มานะ จะได้ตัวไหมเนี่ยท่านผู้ชม มาลองสูตรบ้างนะ ลองเทคนิคกิ้งก้องบ้างนะ เฟอร์นันโด ตอเรสนะฮะ ตัวนี้โหดไหมท่านผู้ชมนะ ตอเรสล่างนี้โหดไหมนะ ใครรู้ช่วยใครเล่นแล้วใครมีแล้วก็ฝากคอมเมนต์บอกกันด้วยนะท่านผู้ชมนะ ฟอร์รันกับ ไอ ตอเรสตัวเนี้ยโหดไหมนะ จริงๆแอดมาดริดตั้งแต่ผมเล่นมาผมไม่เคยได้เปิดเลยนะท่านผู้ชมนะเฮ้ยเพิ่งได้เปิดนี่หว่าใช่ไหม ใช่ไหมท่านผู้ชม เพิ่งได้เปิดนี่หว่าอย่างนี้ต้องจัดแล้ว ต้องให้ได้อะท่านผู้ชมเพราะว่าไม่มีอะเอาไม่ไป โอ้โห โอ้โห อะไรครับเนี่ย โอบลักนะฮะ <laughs> ได้ซัวเรสได้หลุยซัวเรสแล้วก็มาได้โอบลักนะฮะ อะไรครับเนี่ยหมายความว่ายังไงครับ แล้วสองตัวนี่ล่ะ ไม่ได้ใช่ไหมไม่ให้ใช่ไหมเนี่ยในฟอร์รันกับ ไอ้ตอเรสเนี่ย ไม่ให้ใช่ไหมสรุปไม่ให้ใช่ไหม อะไรครับเนี่ยโอ้โห เกินไปเปล่าโคนามิ ผมกว่าผมจะเตะ เก็บไอ้นี่ได้นะ ไม่ได้เติมนะท่านผู้ชมทุกวันนี้ เตะเก็บเอานะเพราะว่า มันมีแพ็คแบบยังไงอะ ช่วงที่ผ่านมา แพ็คซ้ำๆอะตัวเดิมๆอะผมได้เกือบหมดแล้วนะ ผมก็เลยไม่เปิดไงเก็บเตะเก็บเหรียญนะพยายามใจเย็น พยายามใจเย็น จับคู่เตะ match day นะท่านผู้ชม <laughs> ยังอุ่นน่ะหัวยังอุ่นน่ะ จับคู่ จริงๆเตะได้100ทองอ่ะมันไม่ยากนะท่านผู้ชมถ้าชนะนะฮะ ถ้าชนะ3แมตช์ได้แล้ว100ทองแต่มันยากตรงที่จับคู่นี่แหละท่านผู้ชม <laughs> ใครเป็นเหมือนผมบ้างนะคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้นะท่านผู้ชมนะ ใครเป็นเหมือนผมบ้างนะจับคู่ยากๆเนี่ยนะโอ้โหผมนี่ท้อนะจับคู่ วันนี้ก็ว่าจะเตะ สรุปไม่ได้เตะฮะ จับคู่นี่โอ้โหแบบ โคตรนานนะท่านผู้ชม โคตรนานจริงๆฮะ มาเถอะโอ้โหไม่มาเลยวะโอ้โห อะไรครับเนี่ย เดี๋ยวผมเปิดแม่งให้หมดเลย800ทองเนี่ยเหลือ800ทองเนี่ยผมเปิดให้หมดเลย คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงอาจจะพูดเยอะนิดนึงนะ แบบอัดอั้นไงเก็บกดไง มา ให้ผมได้โอบักใช่ไหม อะไรครับเนี่ย โอ้โหเกินไปไหม เกินไปไหมท่านผู้ชม และไอ้สองคนนี้ล่ะไม่ให้ได้เลยเนี่ย หัวร้อนแล้วไป ไม่มีลีลาแล้วจังหวะนี้ มาสิ โอ้โหนึกว่าได้ มาฮะผมเตะสะสมมา เป็นเดือนนะท่านผู้ชม กว่าจะได้1,800นี่ <laughs> มันทำกับผมแบบนี้นะ โคนามิ มาแล้วจังหวะนี้ ยังไม่มาฮะ ลิซาลิชันฮะ โอ้ อะไรครับเนี่ยซัวเรสก็แล้ว โอบลักก็แล้วนะฮะ ไปครับ เดี๋ยวขอกินน้ำก่อนนะท่านผู้ชม ไปฮะ มาครับ โอ้โห นึกว่าจะมา มีค้างอ่ะ จังหวะแรกอ่ะ จริงๆอยากเปิดนะท่านผู้ชม แพ็คเนี้ยฮะ แฟนช้อยฮะ จริงๆอยากเปิดนะ แต่ว่ารู้ข่าวแค่ว่าเกมอัปเดตแล้ว นักเตะมันจะกลับไปเป็น base player ไง ไม่เปิดดีกว่า <laughs> เสียดายนะฮะ เสียดายทอง จริงๆคนเขาเปิดก็มีนะท่านผู้ชม เปิดเยอะก็มีนะ แล้วแต่คนชอบนะ แล้วแต่คนไม่ซีเรียสนะ ส่วนผม คิดอยู่ โอ้ ออกยากจัด ไป มาไหม โอ้ ทองมันจะหมดแล้วท่านผู้ชม เฟอร์คี เหลือ300ทองครับ โอ้ สูตรช่วยได้ไหมครับ สูตรช่วยได้ไหม สูตรช่วยได้ไหมท่านผู้ชม ทุกวันนี้ ผมไม่ได้เปิด โอ้ ผมไม่ได้เปิดมานานมากนะ นานจริงๆ 2 เดือน 3 เดือนได้ไหม ได้ไหมวะ <laughs> รู้แค่ว่านานนะท่านผู้ชมนะ ผมไม่ได้เปิดแพ็ค Icon PES เนี่ย ขอโทษทีอะท่านผู้ชม โอ้ ใจไม่ดีแล้วว่ะ กริชมันนะฮะ กริชมันนะฮะ ใจไม่ดีแล้วท่านผู้ชม ออกยากแท้ ไม่ได้เล่นนานไม่ อุตส่าห์มาเปิดครั้งหนึ่งก็ไม่ให้ได้เนาะ โคนามิ อะไรครับเนี่ย มาร์คฮุมเมลนะ ตัวนี้ใครวะ ไม่รู้นะท่านผู้ชมนะ รู้แค่ว่าเปิดนะฮะ เหลือ200ครับ มาเหอะใครก็ได้ครับ คนนึง โอ้โห ไม่เห็นแสงสีชมพูโคตรนานนะท่านผู้ชมนะ เหลือ100ทองนะฮะ100ทองฮะ จะได้ไหมนะฮะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะ กดติดตามฮะ เดี๋ยว <laughs> ผมจะหาเวลาที่ไม่หัวร้อนนะฮะ มาเตะเก็บเหรียญมาเปิดให้ท่านผู้ชมดูนะ <laughs> แต่โคตรหัวร้อนจริงๆเนี่ย ไอเตะแพ้ไม่เท่าไหร่นะ ไอมันยากตรงยากกว่าเตะแพ้ก็คือจับคู่เตะ <laughs> โคนามินะฮะ ไปครับ100ทองสุดท้าย ยังไงก็ต้องมา โอ้ เรียบร้อยอ่ะ 1,800 ทองนะฮะ ไม่มาสักกระตัวเดียว <laughs> อะไรครับเนี่ย สเปอร์หรือเปล่าวะ ใครก็มาเหอะ นิวคาสเซิลเนี่ย ก็เรียบร้อยนะฮะ อุตส่าห์เก็บมา ครึ่งปีอ่ะ เอา <laughs> เก็บทองมาครึ่งปีอ่ะท่านผู้ชม จริงๆไม่ถึงนะฮะ ประมาณเดือน2เดือนนี่แหละ เอา โอ้โห อะไรครับเนี่ย ไม่ออกนะฮะ 1,800 ทองนะ ไม่ออกสักตัวนะฮะ ตอเลสกับฟอรันนะ ไม่มาครับ มา ไม่เป็นไรนะฮะ เก็บทองกันต่อไปฮะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะฮะผมจะเล่นแค่2เกมนี่แหละ จะลงคลิปให้ดูนะฮะ ไม่ PES ก็ FIFA Mobile นะ แต่ช่วงนี้ก็จะหนักไปทาง FIFA Mobile หน่อยหนึ่งนะฮะ เพราะว่า อีเวนต์มันเยอะไงท่านผู้ชม มันต้อง สายฟรีเนาะ มันต้องทำ quest นะ ทำ quest นะ เข้ามาติดตามรับชมได้นะ สำหรับสาย FIFA Mobile นะ สาย PES ก็ร้อนนิดนึงนะฮะ <laughs> เพราะว่าไม่ได้เติมเก็บทองนะ <laughs> กว่าจะได้คลิปหนึ่งก็นานนะท่านผู้ชมนะ โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะฮะ เจอกันใหม่ใน EP หน้านะ จะเป็น FIFA หรือ PES ต้องติดตามรับชมนะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม